สิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่ง โบสถ์สีน้ำเงินนะครับ ปกติโบสถ์เพิ่นสิเขียนลายไทยสีทองตัดสีแดงนะครับ มาอยู่นี่เพิ่นสิเขียนลายไทยสีน้ำเงินตัดสีขาว ก็แปลกตาอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ นะครับสูงนะครับสูงสูงสูงนะครับ โบสถ์สีน้ำเงินสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ นะครับบรรยากาศก็มี นักท่องเที่ยวนะครับเริ่มมาเที่ยวกัน เยอะขึ้นนะครับหลังจากที่โควิด เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับ สองถึงสาม ปีนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็โควิดเริ่มซาลงนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็คลึกครื้นนะครับ วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพา พาทุกท่านขึ้นไปชมนะครับ ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างนะครับ อ่ะก็เดินขึ้นไปดูแล้วนะครับข้างบนนะครับ ใหญ่โตนะครับใหญ่โตสวยงาม มาจากไหนกันครับเนี่ย
ถ่ายไหมน่ะ
มาจากศรีสะเกษมามาทัศนศึกษาหรือมาอะไรครับเนี่ย
ไม่ถ่ายให้ไหมล่ะ
ข้างบนลมเย็นสบายมากเลย มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยว เข้าไปไหมเนี่ย นู่นด้านนู่นเขาให้เขา พาชมรอบนอกนะครับ รอบนอกก็จะเป็นลวดลาย เสาแต่ละต้นนะครับก็จะมีผู้บริจาคนะครับ ต้นละ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะมีติดชื่อ ผู้บริจาค อันนี้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ ด้านในก็มีคนเยอะแยะเลยนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ มีคนมากราบไหว้ นะครับ ด้านบนมีภาพเขียนนะครับ กำลัง นะครับ ช่างทำงานยังไม่เสร็จนะครับ ด้านบน เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ เป็นพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า นะครับ ปางต่างๆนะครับ ครับก็ นักท่องเที่ยวก็มาขอพรนะครับ มาขอพรมาถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย เอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย นี่ถือไปซื้อไป ถ่ายรูปให้หน่อย ภาพด้านบนครับ ช่างกำลังเขียนภาพนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ข้างบนมีบันไดขึ้นไปด้วยนะครับเป็นบันไดขึ้นไปชั้นบน นี่คือลวดลายนะครับลวดลาย พาไปเบิ่งลวดลายไกลๆครับพี่น้อง กล้องอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ปรับสภาพไม่ค่อยชัด มนุษย์เราทำได้ทุกอย่างนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ